เมนูที่สองก็จะเป็น ต้มจืดเต้าหู้หลอดใส่หมูสับนะคะ ผักล้างสะอาดแล้วค่ะ เต้าหู้หลอดเดี๋ยวเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เตรียมพร้อมทำอาหารค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่หมูสับลงไป ใส่กระเทียมทุบ ใส่รากผักชี แล้วก็มีพริกไทยค่ะ ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เกลือป่นนิดหน่อย แล้วก็ผงปรุงรสนิดนึง น้ำตาลอีกนิดหน่อยค่ะ เป็นน้ำตาลไม่ขัดสีนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เราลืมใช้เนื้อลำไยค่ะ ใส่น้ำตาลไปแล้วไม่เป็นไรเนาะ หลังจากนั้นก็ใส่ผักเลยนะคะ เพราะว่าหมูสับเราก็ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราใส่ผักก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตามด้วยเต้าหู้หลอดเลยนะคะ ทำแบบง่ายๆกันเลยค่ะทุกคน ไม่ยุ่งยากนะคะ แกงจืดเต้าหู้หมูสับทำง่ายมากค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เดี๋ยวรอเขาเดือดเราก็จะใส่เต้าหู้หลอดลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เต้าหู้หลอดที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วลงไปเลยนะคะ เราจะไม่คนแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเละเนาะ โอเคนะคะทุกคน ต้มจืดเต้าหู้หลอดทำแบบง่ายๆ ใส่หมูสับของเราก็เสร็จสมบูรณ์ดีค่ะ รสชาติอร่อย ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะ ไปทานกันเลย โอเคนะคะทุกคน ผัดฟักแม้วใส่ไข่ของเราก็พร้อมทานนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับ แกงส้มดอกแคแม่ตักให้มาค่ะ แม่แกงแบบไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยนะคะ ใส่แต่ผักอย่างเดียวค่ะ แล้วก็มีแกงจืดเต้าหู้หมูสับของเราทำเองค่ะ โอเคนะคะเพื่อนทานข้าวกันนะคะ อร่อยทุกอย่าง